น้องออมคือมาช่วยชีวิตจีน่าอย่างมาก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนแรกมันขึ้นเป็นแบบ ช่องหลาย ๆ ช่อง
ใช่น้องก็เห็น
คือ พี่งงเลย ไอ้เป็ด
ไอ้เป็ด
ไอ้เป็ดคืออะไรอ่ะ
มันคือของขวัญ
อ้าวเหรอ
ที่แฟนคลับให้ใช่
อ๋อ
เจ๋งอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้
ฉันเพิ่งเคยไลฟ์กับแบบหมายถึงเอ้ยหรือเปล่าเหมือนออมเคยไลฟ์กับกวางแต่กับเพื่อนออมแต่ว่าแบบมันเป็นช่องเล็กอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละ ปึ้งใส่พงใส่พร็อพ
ไอ้เต้าหนูไอ้เต้าหนูมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์
อยู่แล้ว
ฟิลเตอร์ก็ช่วยอะไรออมไม่ได้แล้วอะณจุดเนี้ย เรารู้ไหมว่านี่มาไลฟ์ในห้องใคร
ทำไม ห้องใครจ๊ะ ห้องแม่
ห้องอาร์ต
อ๋อเหรอ
ใช่ จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
อุ๊ย นี่ดอกไม้ ดอกไม้คืออะไรบนหัว พวงมาลัยสวยๆ
พร้อม ไหนเป็นหัวใจบ้านหรือเป็นดอกไม้
เมื่อกี้มันเป็นดอกไม้รอบหัวอย่างเงี้ย
ก็น่าจะเป็นหนึ่งในของขวัญ
โอเค นี่คือการศึกษาและเรียนรู้ในวันแรกของการไลฟ์
อ้าวคุณไลฟ์ครั้งแรกเหรอ
ใช่
นี่ฉันได้เป็ดได้ไก่เต็มเลย
ฉันอยากได้เป็ดและได้ไก่
คุณไปให้ของขวัญคุณไปให้เป็ดให้ไก่จีน่าเร็ว
ขอเป็ดและไก่ฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากได้เป็ดและไก่บนหัวฉันตรงนี้ เอ้ย
ๆดีนี่มวยถูกครูปะ
ถูกสุดๆ
ถึงอ่ะขอบคุณที่ไปแฟนมีตนะ
โอ้ยสุดๆ เธอดีมาก คืองานแฟนมีตนะ คือ มันอิ่มเวอร์ ฉันแบบภูมิใจในตัวเธอ ฉัน เฮ้ย
ตอนออมร้องเพลงพาวคือออมก็ร้องไห้ตั้งแต่แบบที่ร้องตอนแรกใช่ปะ
ได้น้องไก่แล้ว ขอบคุณค่ะ มันสนุกอย่างนี้ อ่ะ ต่อ
แล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนในระหว่างเดินมาออมก็ร้องไห้อยู่แล้วใช่ปะเจอป๊าป๊าก็ร้องไห้
เออพี่เห็นอยู่ เออเออ
เจอแก๊งเพื่อนก็ร้องไห้ไป
เจอใครก็ร้อง ร้องหมดจ้ะ โมเมนต์ไง
มันซึ้งไงแบบนึกออกปะเราเหมือนแบบพอเราซ้อมมาแบบเหนื่อยๆทุกวันอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเราได้แบบมาเจอคนให้กำลังใจมันก็แบบ
เออเราเข้าใจ
มีความสุข
เพราะว่าน้องออมอ่ะ คือ ถึงจะคุยกันน้อยนะ แต่ว่าแบบ ช่วงเนี้ยคุยกันน้อยเพราะว่าน้องยุ่งมาก ทำงานทุกวัน every day every คือทำแบบ
คือเอางี้นะช่วงนี้ไม่ได้คุยกับใครเลยคือเพื่อนบอกหายหน้าหายตา
คือพี่บีบียังบอกเลยว่าน้องแบบน้องเหนื่อยจริงมึง น้องเหนื่อยจริง <laughs> เงี้ย
เออเดี๋ยวฉันไปบุกบ้านเธอนะ
ได้มาเลย welcome
จะมีสตรอเบอรี่แผ่นเขาเรียกว่าอะไรนะสตรอเบอรี่ม้วน
สตรอเบอรี่กวน
สตรอเบอรี่กวน
ใช่
จิวหนูจะอ้าเป็ด
ไม่แต่ว่าวันงานอ่ะ คือแบบ รับรู้เลยว่าแบบ เออ นี่แหละ สิ่งที่แบบซักซ้อมมาอย่างยาวนาน
อืม
คนรอดูแบบจริง
จริงๆอะ จริงๆเวลาซ้อมมันน้อยมากมันทำให้แล้วแบบพอเต้นจริงๆอ่ะมันแบบตื่นเต้นมันมีคนด้วยเสียงด้วยมันก็แบบเต้นผิดบ้างอะไรบ้างแต่ก็ไม่มีใครเห็นนะคะ
ๆเออ ไม่เป็นไร พี่ก็พูดกับตัวเองเหมือนกันตอนขึ้นเทวพรหมอ่ะ บอกว่าเต้นผิดเต้นถูกไม่เป็นไรขอ energy boost ไว้ก่อน
จริงเรามีหน้าที่ entertain
ใช่คือแบบเอาใส่ให้สุดสุด ซึ่งแบบน้องทำได้ดีมากพี่กับพี่บีบีนี่นั่งน้ำตาไหล แบบ นั่งยิ้มเป็นอีป้าสองคนงงปะ แก เหมือนแบบ ลูกเด็กเด็กแดงแบบ ตายแล้วโตแล้วเป็นสาวแล้วแก่เลยทีนี้ฉันแก่เลย
เรารู้จัก เรารู้จักพี่จีน่ามากี่ปีนะแต่เราอาจารย์ใช่ปะ
ไหม
สามปะ
สาม
อืมน่าจะสาม
เร็วเนาะ
เร็วมากอะเหมือนเวลามันผ่านไปเร็วอะ
อืม
ผ่านไปเร็วนะเจ๊
จริงคือแบบ เด็กวันนั้นที่ขับรถมารับฉัน ในชุดมหาลัยยังแบบ ตอนนี้แบบโตเป็นแสง
ไม่ใช่
แก่
แล้วนี่ไลฟ์มากี่นาทีแล้วเนี่ย
ไม่รู้เลย
นานยัง
ไม่นานค่ะเพิ่งเริ่มเลย
อ๋อเพิ่งเริ่ม TikTok มันจะเป็นอย่างนี้มันจะแบบแข่งกันได้อันนี้พี่บูมก็สอนเรามาอีกทีหนึ่งคือแบบ
อ้าวเหรอ
ให้แข่งกันกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันมีอะไรให้เล่นเต็มไปหมดอะในเนี้ย
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยว
จริง
ฉันจะมาไลฟ์บ่อยๆนะถ้า <laughs> ฉันขอศึกษาก่อน
ได้แล้วถ้าเกิดว่า ไลฟ์แล้วเหงาๆก็คือเชิญออมเข้ามาได้
ได้เลยนี่คืองงมากเพราะว่าคือเราไปอ่านในแอป X ใช่ป่ะแล้วก็ ทุกคนก็แบบ อยากให้น้องแบบ active อยากให้น้องแบบลงอยากให้น้อง
ลงลง
อยากให้น้องน้องน้องฉันก็แบบ
ขวดน้ำอยู่ไหนจะตั้ง
ทำยังไง ยังไงแป๊บนึงขอใจเย็นคือฉันอะอายุ24ก็จริงแต่ฉันมีความแก่เข้าใจใช่ปะ
เฮ้ยอยากให้น้องลงไอจีอะไรอย่างเงี้ยเหรอเอาเป็ดปิด
เอออยากให้น้องแบบ แซบอยากให้น้องแบบอย่างนั้นอยากให้น้องเราเข้าใจทุกความหวังดีแต่เข้าใจความแบบ แก่ในตัวฉันด้วยเพราะฉันแอบติดแก่เข้าใจปะ
แม่
ฉันก็เลยเชื่องช้าเกินเข้าใจปะ
มีหน้าที่เตือนสติกันละกันแล้ว
ฉันก็พยายามพยายามพยายาม จน พี่หลังบ้านทักมาอีกจ้ะแบบจริงจังซีเรียส พี่หนูเพิ่งลง
ว่า
TikTok หนูก็บอกค่ะเดี๋ยวหนูขอถามผู้จัดการแป๊บนึงนะคะว่ามันสามารถหรือไม่ เข้าใจใช่ปะเราก็ไม่รู้ว่าเข้ามาไลฟ์ใน TikTok มันเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องถามแบบคุณผจกก่อน
อืม
แค่นั้น
จริงๆก็ดีนะมันก็แบบมีอะไรทำอ่ะชวนคุยไปเรื่อย
พี่อะเปิดมาพี่ตกใจเลยน้องออม
ทำไมอ่ะ
ทุกคนแบบเมนกันแบบ
เนี่ยตอนเนี้ยก็พวกเรากำลังอยู่ในผู้ประสบภัยเพราะว่าเราอ่านเมนกันไม่ทัน
ใช่เราอ่านเมนไม่ทัน
มีแบบภาษาปกิจเยอะแยะไปหมดเลย
เยอะมาก จีน่าเก่งมากขอบคุณค่ะอ่านได้คำนี้เลย อ๋อโอเคโอเคโอเคเขาบอกอย่าพูดชื่อแอปอื่นโอเค
อ๋อห้ามพูดชื่อแอปอื่น
โอเคขอบคุณมากค่ะ
อืม
ความรู้เลยความรู้เลย ขอบคุณครับ
ช่วงนี้ทำ
ฉันหนูว่า ตอนฉันแบบถ่าย TikTok ใช่ป่ะฉันก็แบบบางคนแบบช็อตเวลาไลฟ์ฉันก็แบบเฮ้ยเป็นไร อ๋อห้ามพูดโอเค
ห้ามพูดห้ามโชว์แบรนด์ตอนแรกที่ออมไลฟ์ก็เป็นอย่างนี้เลยค่อยๆถามกันไปอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็แบบเขาเรียกอะไรคือแบบเอ้ยอันนี้ทำยังไงอันนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วน้องออมไปไอ้นี่เปล่าไป งานหนังธี่หยดเปล่า
กูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่งเอาไม่ได้ไปอ่ะเอาติดงานอื่น
จริงเหรอ
โอ้เอาไม่อยากไปมากเพราะว่างานนั้นจะได้เจอแบบนักแสดงช่องทุกคนนึกออกปะ
ฉันจะอยู่กับใคร
ขอโทษฉันบอกแล้วนะว่าฉันแบบ
เธอไปไหน
งานนั้นแบบมันสามารถเลือกแบบมันสามารถแบบ หลีกหนีเวลาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีได้ ไม่เป็นไรไปทำงานก่อน
ฉันอยากดูละครเธอแล้วว่าสิ้นแสงตา
ฉันก็อยากดูเหมือนกันซิ่งแสนตาอ่ะ
สิ้นแสงตา
ซิ่งแสนตะวันใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนใจเย็นๆนะเดี๋ยวก็ได้ดู
คุณชื่อปลายฟ้าเอ้ยไม่ใช่ปลายฟ้า
ถูกแล้ว
เอาปลายฟ้าถูกแล้วมีปลายฟ้าอิงดาว
ถูกแล้ว
อะไรอีก
ใช่
ปลายฟ้า
นิชา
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 กองทัพ
นี่
แล้วก็
กอง
ผีเอาไม่ใช่ <laughs> นั่นกองทัพผี
ทัพพีคเลยกองทัพพีค
กองทัพแล้วก็อีกคนหนึ่ง
ตะวัน ตะวันพี่ก้าว
ตะวันอุ้ยตะวันเดียวกันหรือเปล่า
ตะวันพี่ก้าว
อันนี้ตะวันหลิงหลิง
เฮ้ย นี่ ครับตำรวจ โป้งโป้งโป้งไม่รู้ไม่เห็น
ไม่รู้มาแห่งครับพี่จีน่าไปทำเล็บกันบ้างวันไหนว่างๆไปทำเล็บกันไหมวันไหนเล็บเธอมอมอ่ะเธอบอกฉัน
ไม่รู้ไม่เห็น อะไรนะคะ เอาสิ น้องว่างเมื่อไหร่พี่พร้อมถอดเล็บนี้แล้วไปกับน้องเลย
ไหนดูไหนดูเล็บปัจจุบันไหน ว้าว
อื มเกือบแล้ว
ดูเล็บฉันปัจจุบัน
เกือบเป็นพี่เกือบเป็นพี่กะแต่ยัง
มอม พี่กะแต่อ๋อยัง
ตอนแรก ตอนแรกว่าจะต่อยาวๆแต่ว่าดูจากการต่อ
ก่อนหน้านี้ฉันเป็นพี่กะ
เล่นแล้ว ไม่ได้
คือยาวทำอะไรไม่ได้เลยต้มหูคือต้องให้คนอื่นใส่ให้หมด
จริงทุกวันนี้นะอยากใส่สร้อยมากใส่ไม่ได้ค่ะ
ไปหยิบคนที่ของ
เล็บยาว
ก็ใส่สร้อยไม่ได้คือฉันต้องแบบต้องการความช่วยเหลือเวลาฉันใส่แบบข้อมือต้มหูอย่างเงี้ยฉันต้องวิ่งไป
ตบ ถอดคอนแทคเลนส์ เคยเป็นหรือไม่
แล้วเล็บฉันยาวขนาดนี้
อืม
เล็บยาวแบบเวอร์ๆอะนึกออกปะ
บึ้มเขาให้แบบโบ๊ะ
ตอนเอาออกต้องเอาออกสองข้างอย่างนี้ใช้นิ้วสองข้างอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อสองข้าง
บอกมาอย่างงี้พอถ้าอย่างงี้อ๋อตาบอดอ๋อ
คือพี่ไปดูคนหนึ่งอ่ะเขาให้แบบเอานิ้วตรงเนี้ยปลายนิ้วตรงเนี้ยนิ้วชี้อ่ะเลื่อนลงใช่ปะแล้วก็เอา อีกปลายเนี่ยดึกออกมา
เฮ้ยฉันไปซื้อคอนแทคเลนส์ตามเธอแล้วนะ
สวยไหม
สวยเดี๋ยวต้องซื้ออีกเพราะว่ามันมีกี่ชิ้นเองอะกี่
มันมีน้อยมาก
ใช่มันมีแบบ 10 ชิ้น
มันมีแค่แบบ 10 อุ้ย10 กว่าชิ้น
อย่าโชว์นะคะเขายังไม่ได้จ้างเรา
ไม่โชว์ค่ะไม่โชว์ไม่ตอบ
ไม่โชว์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 
no no
ตอนนี้ฉันกำลังใช้คอนแทคเลนส์มิสเลนอยู่เขาส่งมาให้ฉันแบบเยอะมากแต่ฉันบอกว่าพี่คะพี่ส่งมาได้นะคะแต่บางครั้งหนูแบบไม่มีเวลาถ่ายลงพี่รอได้ไหมอ๋อรอได้ค่ะหนูลงเลยอ่ะก็จะบอกให้รู้ตรงนี้ไปเลยว่าใช้มิสเลน
อ๋อ
เคลมอะไรนะ
เออ
เธอแบ่งไปใช้ปะคือมันเยอะแบบเยอะเธอมีสายตาปะ
นี่ค่ะ
เท่าไหร่
250
เขา200เขา200กับ101
อืมตาสายตาไม่เท่ากันใช่ไหมล่ะ ได้มีมละ <laughs> ลูกกระเทยเลี้ยงของจริง <laughs> คือมันอยู่ในสายเลือด คือกรีดออกมานี่คือแบบถูกต้อง
คือแบบถูกต้องเธอเพลงใหม่ของฮิวอีออกแล้วฟังยังโอมอ่ะ โอมเลย
ฉันยังไม่ได้ฟัง
มา
ฉันยังไม่ได้ฟังแต่ฉันเห็นผ่านๆ
ใช่ป่ะฉันก็เห็น
ว่าจะกดเข้าไปฟังอยู่ เป็นไงมั่ง เลิศไหม
ลูกกะ
ลูกกะเลยใช่ไหม
ลูกกะเลย
คือฉันยังไม่พ้นจาก ดิ่งดาว
ปล่อยฉันแบบนี้โอเคดีมันก็แค่ดิ่งดาว
หมอแค่
ไม่เคย
รักใครเคยมีมาก่อน
รักใครจะ มาก่อนเลย
เลยต้องมา
ต้องรอแต่เขา
จริงจัง ไป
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 เอเนจีเยอะอ่ะพวกเราอ่ะอยู่ด้วยกันไม่ได้นอนพอดีอ่ะ
สุดๆคือ ไลฟ์นี้นะกะแบบลองเชิงก่อนเล่นๆ ไม่ลองละ
คนดูเราเฟมัส
ม่วงมากอุ๊ยได้แว่น ไอ้
ได้แว่น
คนนั้นมันได้แว่นไอ้คนนั้นมันได้
ยังโอมาเตอร์เลเวอร์
โอ
เฮ้ยได้ประวาน
อุ๊ยไหนปาวาน
ประวานคือ rich rich คือแบบคือของขวัญชิ้นใหญ่ใจโต feel ใจใหญ่
จริงเหรอเหมือนที่พี่กัปได้ป่ะไอปาวานตอนไลฟ์ครั้งนู้นอะที่มันแบบวู้ออกมาอย่างเงี้ย
ใช่มันคือประวานตัวนั้นแหละ
วู้ นี่ล่ะ
นี่ไงประวานอีกแล้วเจ๊
ไหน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 ปาวานที่เธอหรือเปล่า
อ๋อคือมันจะขึ้นหน้าของตัวเองถูกปะ
หรือเปล่าพี่ไม่เห็นมองไม่ทันเลยอะ
เออหนูก็มองไม่ค่อยทันเหมือนกันเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป I don't understand anything. Okay, hello hello interfan.
Hi hello Interfan
It's Gina. This is Gina, my best friend, and
My name is Gina Gina Salas. Thank you.
from Thailand.
Yeah, from Thailand.
เขาอวดเป็ด
เฮ้ย ทำไมเจ้าถึงชอบเป็ดอ่ะ
ซื้อให้อา
อ๋อ เธอเป็นหลิงหลิงควองเหรอเป็นเป็ดอ่ะทำไมเธอเป็นเป็ดข้างๆไกล เอ้า
เป็ดข้างๆใจ
คือ ฉันไปดูคลิปใน YouTube มาน้องออม
ฮะ
ของเบสคำสิง
อ่าแล้วเป็นไงต่อ
เขาบอกว่าเขาเหมือนเป็ด พี่หลิงหลิงอะเขาเหมือนเป็ด
เหมือนกี่โมงพี่หลิงหลิงยังเหมือนปลากระเบนมากกว่าอีก
แล้วเธอ แล้วเธอ แล้วเธอมีเป็ด มันคืออะไร บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว
อันนี้แม่ยกของจริงนะคะชื่อจีน่ายีนาสลา
ยก คือฉันนะ support น้องสุดๆฉันนะกดดูใน Netflix ช่ำ
คนเนี้ยตัวจริงชอบนั่งดูละครอยู่บ้านนั่งดูละครคนเนี้ย
สามพงสามวัดช่ำ
นี่รักในกรงไฟอะไรอย่างเงี้ยย้อนไปดูบท
ไม่พูด แอป จะตายไหมเนี่ย เว้ยตายละ
สมองไหลตอนนี้คนในไลฟ์สมองไหลพี่จีน่าด้านหลังถูกเขาเป็นแม่ยกฉัน
ใช่ ว้าวขอโทษค่ะ มือใหม่ฝึก <laughs> มือใหม่ฝึกหัด ครับครับครับรับทราบรับทราบ
บราซิล love you พี่จีน่า Hola บราซิล
Hola cómo เดี๋ยวไปฝึกก่อนเดี๋ยวหนูจะมาพูดด้วย
อันนี้เป็นอ๋อใช่ใช่มันมีประโยคของนางงามนี่ใช่ป่ะที่เขาท่องกันอะ
Hola ไป ฉันอยากเป็นนางงามแล้วเอาจริงๆแล้ว
จริงเหรอ ถ้าเธอเป็นนางงามถ้าเธอประกวดนางงามฉันจะไปเชียร์ทุกสนามที่มันไปได้
คือเอาจริงๆเลยน้องออมฉันเห็นปลาวาฬหนึ่งตัว
คืออะไรตะวันคืออะไร
ของฉัน
ฉันฮะ
ฉันเห็นปลาวาฬหนึ่งตัว
เธอจะขอตะวันฉันเหรอ
ฉันได้ปลาวาฬหนึ่งตัว
อ๋อตะวันได้ยินเป็น
โคตรจะรั่ว
ปลาวาน
ฉันได้ปลาวาฬจ้ะ
ได้ปลาวานปุ๊บเป็นไฮโซเลยคือ เรียกไม่หันแล้วคือแบบ feel มีเงินเลยคือได้ปลาวานมาสามตัวคืออ่ะทำไมเหรอคะอย่างนี้เลย
จริงเหรอสามตัวเลยเหรองั้นเก็บแป้ง
ไม่หมายถึงถ้าได้ปลาวานมาสามตัวคือเชิดเลยแบบ
ครบเลยเหรอ เรียกไม่หัน
ว่ายังไง อย่างนี้เลยเรียกไม่เห็นอ่ะสมมติพี่เชิด
อ่า
พี่จีน่าคะพี่จีน่าหรือเปล่าคะ พี่จีน่าค่ะ
เชิญก่อนปะนี่เชิญก่อนปะ
เป็นไร ขอ
พอแค่ ไหนไหนไหนน้องออม ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมจ๊ะ คุณจะมี meeting ที่ประเทศอื่นอีกหรือไม่
ฉันจะมี meeting ค่ะ meeting ที่มาเก๊า แล้วก็ เอ่อ
ที่ไหน
ฟิลิปปินส์
ขอทาน เพิ่มความปัง
ฉันแบบอาจจะไม่เก่ง เขาเรียกว่าอะไรภูมิศาสตร์นิดหน่อยแต่ฉันจำชื่อประเทศเดี๋ยวนะ ฟิลิปปินส์ใช่ไหม
นะฟิลิปปินส์
อ๋อฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์แล้วก็มาเก๊าแล้วก็ฟิลิปปินส์
ก็คือสองประเทศนี้เลย
ใช่
วันไหนบ้างมีบอกยัง
ส่วน อะไรนะ
วันไหนบ้าง
มาเก๊าไปอาทิตย์หน้าค่ะอย่าลืมกดบัตรหรือบัตรหมดแล้วไม่รู้ไม่แน่ใจคือฉันแบบเดี๋ยวนี้ฉันแบบ social detox เล็กน้อย
คือฉันอยากรู้ว่าการที่ไปทัวร์ต่างประเทศเนี่ย คือโชว์มันเหมือนกับที่ไทยไหมหรือว่ามันก็เปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปเรื่อย
ออกมาบอกตลอดว่าแบบทุกคนทำให้เราเหมือนแบบอยู่บ้านอะคือแบบต่อให้แบบภาษาเรามีล่ามอยู่แล้วไงเราก็เลยไม่ได้กลัวคือทุกคนก็คือแบบอบอุ่นมากต้อนรับอย่างอบอุ่นอะไรเงี้ย
ๆรส
อืม
ดี
ฉันอยากมีทัวร์อย่างเงี้ยทัวร์ละออจัน
เนาะ
ตื่นไม่ไหวนะเช้าเช้าอย่างเงี้ยคือตื่นไม่ไหวคือแบบ
คือมัน คือถ้าให้ตื่นเช้าคนอาจจะตายได้
อย่างงี้ ถ้าเป็นทัวร์ละออจันนะตื่นเช้าไม่ไหว
ใช่สิ
ไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องลงแต่เขาเพิ่งจะให้เธอ แต่เขา
ตอนน้องร้องเพลง Sorry อ่ะ มันแบบ
ปั๊บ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 ไอ้งง again อย่างเงี้ย
ลูกกะแบบ คือได้
ฉันชอบเพลงที่สุด ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ชอบฟังเสียงตัวเองแต่ว่าแบบอะถ้าเอามาเต้นมันก็คือจอยนึกออกปะพี่
ฉันรู้สึกว่า
หัวตูดหัวตูดอย่างเงี้ย
ฉันมันแบบโซโดโซโดนี่คำใหม่โซโดโซโดเอาไปใช้นะจ๊ะ โซโด
ฉันชอบฉันน่ะดูที่เธอเต้น
เป็นไงแขนหักไหม พ
เพลงอะไรนะไม่ใช่เดจายู ชื่ออะไรนะ
อ่า
ปิจี้อะปิจี้อะ
เอสอะไรวะฟีดใช่ปะ
Keep your lip my lip your lip feed my lip อย่างเงี้ย คือฮอตเกินพอเห็นฉันเห็นปุ๊บฉันแชร์เลย
คือในหัวฉันนะ ไอติงนะตอนแรกน่ะทุกคนนะบอกว่าฉันอะแบบร่างกายไม่แข็งแรงผอมแรงน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ข่าวมาว่าเธอเต้นจนไข้ขึ้น
ไม่ ไม่ไข้ขึ้นฉันไม่เป็นไรเลย It's okay
อ๋อ คนที่ไข้ขึ้นคือคุณครูใช่ป่ะ
เออใช่ที่คุณครูค่ะ ฉันปกติมากทุกอย่างคือแบบ
ลาวปะ
อ่า คือเต้นแบบเอาดิไม่ได้ผอมค่ะ ผอม
เอาเลยสู้
เออ
ตัวเล็กไม่ได้หมายความว่าจะเต้นแรงไม่ไหวแค่ปวดเนื้อปวดตัวเล็กน้อย
ใช่เล็กพริกขี้หนูมีจริง
ฉันไม่ได้ออกกำลังกายนานมากแล้วออกทีคือแบบ
เมื่อยไหม
เมื่อยมาก อันนี้คืออะไรอยู่ดีๆฉันได้ปลาวาฬตัวใหญ่ที่ไต่ตึก
แต่ว่า จริงเหรอมันเป็นแบบใหม่เหรอ feel ใหม่เหรอ
ไม่รู้อ่ะอะไรใหม่ๆ
มีอะไรใหม่ๆมาให้เราดูตลอดเลย
มีอะไรใหม่ๆส่งให้พี่จินนะดูได้นะคะอุ๊ยอะไรเนี่ยมีคนขอรับเชิญ อ๋อ
ใคร
ฉันอยากออกกำลังกายอะ ไปออกกำลังกายกัน
เออพี่อยากออกกำลังกายมากน้องออมแบบช่วงนี้พี่ตื่น6 โมงเช้าทุกวันเลยเว้ย คือเหมือนมันเป็นแบบเวลา auto ไปแล้วอ่ะอัตโนมัติไปแล้วว่าแบบการตื่นเช้าไปกองถ่ายมันเป็นอย่างนี้ตี 5ตื่นละ จริงเป็นอย่างนี้จริง
ไปด้วยกันปะ แก๊ง
นี่ไปปะ ชวนชวนชวนพี่อยากออกกำลังกายซึ่งตอนนี้พี่อ้วนขึ้นแล้ว แบบเยอะเลย
ดีแล้วเดี๋ยวไป
พี่จะ
เธออยากเล่นอะไร
พี่เหรอ จริงพี่อยากเล่นทุกอย่างอ่ะ พี่เล่นได้หมด
อืม เธออยากเล่นอะไรฉันก็จะไปด้วย
เดี๋ยวว่ากันอีกที
เดี๋ยวว่ากันถ้ากลับ
แล้วกลัวน้องเหนื่อยน้องอะไรเข้าใจไหม
ไม่เหนื่อย
ไปตีแบด อีกแล้ว
ไปปะ คราวที่แล้วออมตีแบดกับพี่จีน่าพี่บีบีแก๊งละออจันประมาณ
เออ เยอะ
3 ชั่วโมงวะตอนนั้นที่เราจองกันอะจองกันกี่ชั่วโมงอะ ที่
ตีกันจนแบบ ตีกันจนท้ออ่ะ
ตีกันจนพอเราคิดดูตอนเช้าออมไปต่อยมวย MMA กับพี่บีบีมา แล้วออมก็มาตีแบดต่อ
ไว้มีคนบอกพี่เสียงห้าวมากงั้นพี่ขอปรับโทนแป๊บนึงหนึ่งสอง
พี่สิงห้าวพี่เป็นนีจีน่าออม เฮ้ย
เป็นไรนะ
จีน่าออม อุ้ย
ไม่ได้ พี่อะตอนนี้ถ้าเป็นจีน่าออมอะพี่ขอหลบทางให้ลิงควงก่อน <laughs> ไม่พลาด คือพี่อะนะ ชอบมากฝากไปบอกพี่หลิงด้วยว่า โหย คือเทพสร้างอะ สรรสร้างแบบ
เธอรู้จักแบบ
ลุก
AI ป่ะคือพี่หลิงเหมือน AI ตลอดอะ
สุดแกสวยมาก
นึกออกป่ะคือเดินมาเนี่ยวันนี้อัด <coughs> วันนี้ไปทำงานมาใช่ป่ะ
เออ
แล้ว
เออ
วันนี้ก็เจอกันหน้าแบบอะแต่งหน้าบางๆเฮ้ยแต่งหน้าบางๆยังเหมือน AI เจ๊คือเจ๊แบบเจ๊สวยไปปะอย่างเงี้ย
สวยมากคือสวยแบบ
อืมเขาคือเทพสร้าง
เฮ้ย กินไล่ตอนเด็กอย่างเงี้ย <laughs> เข้าใจปะ
บอกกินจกโต
จกโตคืออะไรเอ่ย
คือเขาบอกว่ามีแฟนคลับของพี่หลิงอะบอกว่าพี่หลิงหลิงกินอะไรโตคะหมายถึงกินอะไรโตมาถึงสวยขนาดนี้พี่หลิงบอก ตอนเด็กๆก็ ตอนเด็กๆไม่กินอะไรกินโจ๊กโต
กินโจ๊กโต
กินโจ๊กแล้วโต เอายัง save คลิปนั้นอยู่เลยคือมันน่ารักมากอ่ะเหมือนแบบ
คือพี่อะชอบความแบบด้วยความที่เขาเป็นเด็กสองภาษา get ปะ
ใช่เลยน่ารักไงคือมันเป็นความธรรมชาติของเขา
มันเลยน่ารัก คือสำเนียงการพูดอะมันจะไม่เหมือนเด็กไทยที่พูดฝรั่งได้ get ปะพูดอังกฤษได้
มันจะเป็นเด็กเด็กแบบเด็ก
เด็กเอเชียแบบพูดแบบติดเหนือเอเชีย get ไหมติดเหนือเอเชีย
เด็ก เธอดูวิมานหนามยัง
ฉันยังไม่ได้ดูแต่ว่าฟังเพื่อนๆรีวิวมาแล้วเขาบอกว่า
คือฉัน
แต่เขาบอกว่าให้ ไปดูกับเพื่อน
ทำไมอ่ะ
เขาบอกเดี๋ยวมันอึดอัดเขาบอกอย่างนี้ ช่วงแรกๆอึดอัดเขาบอกอย่างนี้
งั้นถ้าไปดูกับฉันปะ
เออฉันไปดูไหม
เดี๋ยวฉันขับรถไป
ได้
กลับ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 เดี๋ยวไปนัดตีแบกกัน
พี่หลิงจามแล้วค่ะ เขาสวยมากจริงๆทุกคน
พี่หลิงจำแล้วโจ๊กโตนั่นน่ะ
ฝากเอา
โจ๊กโต
ฝากเอาเขาไปบอกด้วยนะ ว่าเขาสวยมากแบบ ใส่ตรงเนี้ยเขาอะแบบ ละ
เธอแล้วนิตยสารจีน retouch ไฝเขางอน
จริงเหรอ
จริงใคร retouch ไฝพี่หลิงหลิง
นั่นคือไฟเสน่ห์นะทุกคนอย่ารีทัช
อย่า retouch
อย่ารีทัชเด็ดขาด
นี่กี่โมงแล้วเดี๋ยวฉันต้องไปอาบน้ำละอันนี้
ใช่เหมือนกันคือ วันนี้มาลอง
มาลอง feel แต่คือ joy มากคนดูเกือบ20,000เจ๊
คือฉันมาลองสนาม เท่านั้น โย่และเด็กสิงเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมือเหล็กไงพูดเบาๆ
งานกูตั้งใจฟังนะถึงจะซิ่งกูต้องวิ่งมาก่อนก่อนจะวิ่งมาก่อนนั่นแบบธาตุทองซาวของแท้เพราะกูต้องมองดาวเหมือนไม่เครื่องเพชรแพรวพราวแต่กูจะไม่พลาดทองซาว
น้องออม
ลองว่าฮะ
คือ เอาใจบ้านละอ่อนนิดนึง คือเขาน่ะ ถามกันมาเยอะเรื่องพี่กราฟ เรามารีวิวผู้ชายเราหน่อยดีกว่า เสียงเลย ปิดเสียงเลย